สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเสียงนี้ ไม่มีอะไรนะครับ นอกจากเรื่องรถนะฮะเพราะเราทำรถ นะครับวันนี้เรียบร้อยฮะสำหรับสมาชิกใหม่ของเรานะครับ จัดเซ็ตตั้งความสูงบวกยางเรียบร้อยนะครับ มาวันนี้เดี๋ยวพาไปดูกันว่าตัวนี้เป็นรถอะไรกัน นะฮะอย่างที่เห็นนะครับคันนี้เป็น Pajero Sport นะครับผม 3.2 นะครับ นะฮะรถที่ร้านอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้นะครับได้อัพช่วงล่างนะครับนะฮะไม่น่าเชื่อบอกก่อนว่าคันนี้ดีเกินคาดนะครับดีเกินคาดยังไงฮะ นะฮะโช้คชุดนี้นะครับที่เลือกใช้นะครับเป็นโช้คจัมโบ้นะครับเป็นน้ำมันเราอยากลองนะครับอยากลองว่าเอ๊ะถ้าเอาโช้คจัมโบ้ นะฮะโช้คจัมโบ้นะครับของ Profender นะครับ มาจับคู่กับสปริงนะฮะเป็นของ EMU นะครับจะเป็นยังไงจะออกมายังไงนะฮะ ผลที่ออกมาครับเกินคาดมากนะครับคันนี้ ถือว่าขับดีนะครับ คือปัญหาของ Pajero หรือสปอร์ตพวกตระกูล SUV หรือ PPV พวกนี้นะครับ อย่างผมเรียกว่าปัญหาเนาะปัญหาก็คือว่านะครับ ท้ายนะครับมันจะ ถ้าเป็นพวกโช้ค mono ทั่วๆไปนะครับผมว่ายังส่วนตัวผมว่ายังไม่โอเคยังไม่พอใจยังไม่ถูกใจนะครับมันจะมีอาการดิ้นและแกว่งอยู่นะครับมีอาการยุบยาบยุบยาบอยู่วิ่งแล้วขับแล้วโยนมีการเวียนหัวนะครับนิดหน่อยนะครับ ก็เลย ถ้าจะใส่ก็เป็น sub tank นะครับแต่ทีเนี้ยเราอยากลองของถูกราคามันดีฮะตัวนี้ราคาดีนะครับ Profender Jumbo นะครับ มาจับคู่กับสปริง EMU อย่างที่เราบอกนะฮะ นี่นะครับเป็น EMU นะไอเป็น นะฮะตัวน้ำมันจัมโบ้สีแดงนะครับ ขับนิ่งเลยนะครับขับดีเลยนุ่มเลยทีเดียวนะฮะ นุ่มนะฮะบอกว่านุ่มๆนะครับสำหรับสไตล์นี้ผมว่าโอเคเลยในการขับขี่ของผมนะคือสไตล์การขับขี่ของเรานะครับค่อนข้างจะขับรถ เรียกว่าอะไรไม่ค่อยเบรกนะฮะ ไม่ค่อยเบรก ไม่ได้ขับเร็วประมาณ100 120เดินทางทั่วไปปกติแต่ชอบรูดนะฮะรูดอย่างเดียวนะฮะ วันนี้ก็ได้อัพนะฮะยางเป็นฮันคุกนะครับ285 75 16นะครับ MT นะครับนี่เต็มเต็มแน่นๆกันเลยทีเดียวนะครับแต่งนิดหน่อยนะครับด้านหลังก็มีปาดบังโคลนด้านหน้าก็มีดึงซุ้มนะครับแล้วก็ตัดชายไปนิดนึงนะครับ คันนี้เตรียมออกทริปอีกหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะฮะเป็นแข้ง Limited Edition ตัวนี้ <laughs> สีแดงนะครับต้นกล้างานเราเองอยู่แล้วนะครับปีกนกปรับองศาแน่นอนครับเป็นเจ้าอื่นใครไปไม่ได้เพราะรถเราต้องใส่ของเราอยู่แล้วนะฮะ นะครับคันนี้ผมถือว่าขับดีนะครับในส่วนตัวเพราะว่า Pajero ผมมีคันหนึ่งนั้นเป็นชุด mono สปริงของเป็นของไอรอนแมนนะครับแต่คันนี้ผมบอกว่าคันนี้นุ่มหนึบกว่าคันโน้นนะครับคันโน้นจะเหมาะกับ สไตล์คน ผู้มีอายุหน่อยๆนะฮะ <laughs> มีอายุหน่อยๆนะครับเพราะว่าจะค่อนข้างนุ่มๆจวบๆหน่อยนึงนะครับ นะฮะแต่คันนี้โอ้โหออกมาดีเลยนี่คือพูด อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าใครยังไม่อยากเชื่อผมนะฮะมาที่ร้านได้ทุกวันนะครับ มาลองมา test กันก่อนนะครับสำหรับ Pajero อยากลองอยาก test อารมณ์มันจะดีอย่างที่ผมว่าหรือเปล่านะครับสำหรับโช้คราคาแค่ไม่กี่พันนะครับไม่กี่พันนะครับรุ่นนี้นะฮะบอกเลยไม่กี่พันนะครับ สำหรับสเต็ปยก2 นิ้วนะครับคันนี้ ตามสูตรตามสไตล์ของทางร้านเรานะครับก็คือแน่นอนฮะเราก็ทำมิตซูค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะฮะ แต่เราไม่เคยบอกว่าเราเป็นเซียนนะฮะ <laughs> แม็กตัวนี้เป็นเบลเล่งานนะครับ SSW นะครับ 12,500 จบนะครับชุดนี้ อยากได้อย่างนี้ชอบสเต็ปนี้ clean แบบนี้นะครับ แน่นๆแบบนี้ก็ติดต่อมาได้เลยครับทางแฟนเพจ Facebook นะครับต้นกล้า Autocross ภาษาอังกฤษเป็นหน้าเพจนะครับหรือจะต้นกล้าภาษาไทย Autocross ภาษาไทยเป็น ของผมเองนะครับชอบสเต็ปนี้ยังไงก็ทักมาได้เลย ครับผม